อีกหนึ่งเมนูที่หลายคนคิดว่าทำยากนะคะ จริงๆทำง่ายมาก กุ้งราดซอสมะขามนะคะทำง่าย ง่ายจริงๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้ทีหลังนะคะ ว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่บ้าง อันดับแรกเราก็เอาในส่วนของกุ้งนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ใครจะใช้แบบมีเปลือกด้วยก็ได้นะคะ แต่นงนุชใช้แบบแกะเปลือกแล้วนะคะ เอามาคลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทอดนะคะ ทอดกุ้งนะคะ นี่เลยค่ะ หย่อนลงไปในหม้อที่เราตั้งน้ำมันร้อนแล้วนะคะ หย่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทอดให้เหลืองกรอบตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะเอากรอบมากกรอบน้อยแค่ไหนนะคะ จัดไปได้เลยนะคะ เมื่อเราหย่อนลงไปสักพักเราก็คอยคนๆให้เขาเหลืองเสมอกันสักหน่อยนะคะ พอเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักออกใส่ตะแกรงไว้ได้เลยไว้ได้เลยนะคะ <laughs> อันนี้คือสูตรขึ้นให้แล้วนะคะ มีสัดส่วนเท่าไหร่ใครอยากลองทำก็จัดได้เลยนะคะทำง่ายมากนะคะ ตักกุ้งใส่ตะแกรงไว้ก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำมันแล้วเรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มนะน้ำราดของเรานะคะ ก็จะมีแค่น้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือนะคะ ตั้งให้เขาละลายนะคะ เคี่ยวให้เขาเข้ากันดีนะคะ เมื่อเราเคี่ยวได้ที่แล้วเนี่ย เราก็มาจัดในส่วนของกุ้งนะคะ จัดใส่จานแบบนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำราดนี่แหละค่ะ ราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าสีสันน่ากินนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมเจียวนะคะ หอมแดงเจียว แล้วก็ในส่วนของพริกทอดนะคะ วางลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย เห็นไหมคะ น่ากินมากพร้อมเสิร์ฟจ้า